สมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง 0650945779 คลิปนี้นะครับก็จะมาพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมร้านคมออดิโอนะครับหรือว่าคมซาวนะครับ มาพามาดูสินค้าพามาดูเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับหรือว่าระบบ PA นะครับ กับร้านคมซาวนะครับ มีทั้งตู้เบส Power Amp แบรนด์ยี่ห้อดังนะครับมี Cross Digital นะครับไมค์นะครับหรือว่าเป็นปลั๊กไฟต่างๆมาดูของแต่ละ ชิ้นนะครับที่ทางร้าน ใช้กันนะครับ ข้างหน้าท่านผู้ชมที่เห็นตอนนี้นะครับเป็นตู้ JXS นะครับหรือว่าตู้แบนพลาสนะครับหรือว่าตู้สุญญากาศนะครับเป็นตู้ขนาด 18 นิ้วนะครับเป็นดอกคะเนนะครับ เป็นดอกคะเนก้นฟ้านะครับถือว่าสวยงามนะครับ ต่อมาเป็น EQ สไลด์ยาวนะครับเป็นของ Pro Audio 2231S นะครับเป็นหน้าตัวนี้เป็นหน้าขาวนะครับแล้วก็ Cross Digit Cross Analog นะครับก็เป็นของ NTS Professional Product นะครับหน้าตาคล้ายๆกับแบรนด์ ดังบางยี่ห้อนะครับแล้วก็ตู้ PS นะครับของ N Audio นะครับ แล้วก็มาดู Power Amp นะครับของ K-Tech นะครับเป็นPower Amp Switching นะครับถือว่าสวยนะครับเครื่องในแน่นดีนะครับร่างเล็กเปราะบางฉายาเจ้าพริกขี้หนู ครับ มาดู เครื่องปรุงแล้วก็มาดูคุ้มพลังกันนะครับ ปลั๊กไฟของ NT ของ TNK นะครับซีรีส์นะครับปลั๊กไฟ Alexis นะครับ D4 นะครับของค่าย Alexis นะครับแล้วก็ไมค์ URCD นะครับ เป็นไมค์ลอยนะครับ Wireless Microphone นะครับ UHF Professional นะครับ สัญญาณดีสัญญาณชัดเจ๋วนะครับหน้าตาก็ถือว่ารูปร่าง หน้าตาทันสมัยนะครับเข้ากับยุคสมัย ดิจิตอลทุกวันนี้นะครับ ต่อมาเป็น Cross Marani นะครับ Marani รุ่น DPA นะครับ260 RTA นะครับเป็นดิจิตอลเหมือนกันนะครับ รูปร่างสวยงามนะครับข้างหน้าเขียนนะครับ DPA 260 Bench and Sound นะครับ Bench Light and Sound นะครับน่าจะตั้งค่าไว้ที่ Bench Light and Sound นะครับ ข้างล่างนะครับ mix ยี่ห้อดังนะครับของ Midas นะครับก็คือเจ้า XR นะครับหรือว่า XR18 นะครับตัวนี้เป็น mix ดิจิตอลนะครับ18 ช่อง 18 Channel นะครับในโหมด ในการเล่นของ ดิจิตอลนะครับเป็น ช่องเสียบสัญญาณนะครับจะเป็นแบบ jack phone หรือว่า XLR ก็ได้นะครับถือว่าทันสมัยนะครับรูปร่างหน้าตาถือว่าสวยนะครับในกล่อง rack ตรงนี้นะครับ เอาด้านล่างขุมพลังนะครับ เป็น Power Amp แบรนด์ยี่ห้อชั้นนำของประเทศไทยนะครับ ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเจ้า Power Amp บริษัททาร์ปนะครับ บริษัททาร์ปเมกา9002 นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่โปรนะครับ โหลด4โอห์มสบายๆนะครับ